โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Q Time C Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Date A Live Spirit Page นะครับ ก็วันนี้ก็ ผมก็สุ่มคุรุมิร่างขาวไปเรียบร้อยแล้ว ก็เกลือ ไม่ได้อะไรเลย ในเมื่อเพื่อนเพื่อนผมได้แล้วแต่ตอนนี้ผมกำลังไปขอไอดีเพื่อนอยู่ ขอมายืมแบบ รีวิวหน่อย แต่ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่ตอบเลย วันนี้ก็จะมาเคลียร์ในเรื่องปกตินะ แล้วก็มาเคลียร์พวก quest ต่างๆ ของก็แจกเนี้ยประจำทุกวัน แจกจนผมรวยแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีตอนเนี้ย คิวก็รับมา เดี๋ยวผมขอไปดูไอ้ตรง summon หน่อยว่ามีอะไรน่าสุ่มไหม โอ้เหลือแค่นิดเดียวตอนนี้ผมเหลือแค่ชิ้นเดียวสุ่มๆไปเถอะ <laughs> ผมไม่หวังอะไรเลย เกลือเกลือเกลือ วู้ ฮะนั่นไง อยู่แล้ว โซเชียลก็ส่งคะแนนให้เพื่อนไป ตอนนี้ผมก็มี EX แค่2ตัวนะ ก็มีแค่คุรุมิกับคุรุมิร่างแรก Inverse โทกะนี่ยัง S S อยู่เลย ก็มีทุกตัวแล้วยกเว้นมายูริ นัซึมิ แล้วก็ ไอ ร่างพูด แล้วก็คุรุมิร่างขาว อยากได้มากอะ แต่ไม่กล้าเติม เติมแล้วมันทีไรนี่ได้การันตีตลอด โอเค เรามา เล่น NS ดีกว่า ไต่หอคอย อ๋อ ยังไม่ได้ Open อีก1วันข้างหน้างั้นเราไปเล่น quest ของคุรุมิดีกว่า ฉันคือคุรุมิ เลื่อนๆไปเลยแล้วกัน ต่อไปเป็นด่านนะครับ ก็ Get Hit Less Than 15 ออกเข้าใจละ เคลุย ตอนนี้ผมมีบัตร VS เยอะมาก ผมดองไว้เลย ผมไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นช่วงเนื้อเรื่องเนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะเนื่องจากเมมเต็มเนี่ย โอ้ย อุ้ยค้าง โดน สตันเกิน โอ้ให้ได้ขยับบ้างเถอะ เจาะเกราะไป เจาะเกราะไป ลอยละ เฮ้ยสวย เฮ้ย มันกลับมาแล้ว ไม่นะ เกราะเด้งแล้ว ตีไป ปุ่ม อีซี่ ยาวๆไปครับ ตอนนี้เพื่อนผมนี่แซงผมไปละ ก็เวล 67 เรียบร้อยแล้ว Get to item อ๋อ ผมลืม อ๋อ เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน ตายน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่ง ได้เลดแนนวันไทม์ ตายน้อยกว่าหนึ่ง Get to item alone Get knock down to item นี่คือยังไงอ่ะ อ๋อ แบบนี้ไม่ใช่ด้วย เราลองเล่นอีกรอบแล้วกัน มา ยุย ยุยมาสิยุย ยุยร้อยไหม โห เป็นไม้เหรอ มาดิ มาดิ โยชิโนะมา แข็งไหม ออกไปซะ ปึ๊บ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 เหยียบแถบ มาดิ ลอยไป เรียบร้อย โอเค ชิวๆ จบสบายๆ ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้นะ ก็ให้เคลียร์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้องพยายามทำให้ได้ครบ3ดาวนะ ก็จะได้เพชรพวกนี้มาด้วย ก็เก็บดองไว้ยาวๆ เอาไว้สุ่ม บอกเลยว่าเกมเนี้ยสายฟรีถ้าดวงไม่ดีคืออยู่ยาก มันแล้วแต่ดวงคนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้เติมนะ เพราะเติมไปบางทีก็เกลือนะ แต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยแหละได้แก่การันตีตลอดการันตีแบบสุ่มครบ100 ครั้งได้ตัวหนึ่ง สำหรับสายฟรีก็ ทำใจอะ เก็บเพชรไปยาวๆ เล่นโกแคนนะครับ อันนี้เป็นด่านที่ไว้ เก็บทองนะ เราก็ ใช้ตัวพวก damage หนักๆไปเลยเพื่อทำลายหีบให้หมดภายใน1 นาที น่าจะใช่นะ ใช่ ก็ไม่ยากนะ เลยยาวๆ 26 วิ ซับเชียว ปึ้ง ไม่มีอะไรมากเคลียร์ไป โอเค ผมว่าตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มเล่นมาแรกๆนะเห็นคนแบบ เล่นกันเยอะมากแต่ทำไมผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยผมหาห้องไม่ค่อยเจอเลย เหมือนคนไม่รู้หายไปไหนกันหมด ไม่รู้เกมนี้มัน กิจกรรมมันน้อยไปหรือเปล่าคนมันเลยแบบไปสนใจเกมอื่น อย่างผมตอนนี้ก็ผมก็ไปติดวันพันแมนกับแฟรี่เทลนะ ถ้าอยากให้ผมแบบ cast เกมไหนก็ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เล่นโหมดอะไรดี เอ็นเนสก็ไม่เปิดเศร้าจริง นี่ Winter Clash ไว้ทำอะไร อันนี้ผมก็กลับมาเล่นได้ไม่นานนี่ ไม่ถึงอาทิตย์เอง ผมก็ลืมๆ ผมก็พยายามถามเพื่อนอยู่ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ <laughs> กำจัด snowman ตัวต่อไปผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีตัวอะไรมาจากร่างต่อจากร่างขาวคุรุมิ ตียาวๆไหมฮะ มีแคนอีกไหมมันเนี่ย ให้จบพอดีเลย ตอนนี้ก็มีเงินอยู่1,800,000 ซึ่งไม่รู้จะทำอะไรดี เดี๋ยวขอไปดูตรงสปิริตก่อนนะ เดี๋ยวขอเช็คไอ้กิจกรรมก่อน อันนี้ไม่มีอะไรโอเค เราได้จะไปอัพพวกไอ้นี่ดีกว่านะ พวกเซเฟล่าเนี่ย อัพให้ตันอันนี้ก็แต่ผมมันก็ตันหมดแล้วเนี่ย เอากดเข้าซ้ำ เซฟิล่าไอ้พวกนี้น่าจะตันหมดแล้วมั้ง โอเคตันหมดแล้ว ดาวก็ไม่ได้อัพเลย อันนี้บวกไปแค่ รอบเดียว โอ้คนนกได้มาเพิ่มอีกอันนึงเราอัพล่างอัพ ขวาหมดเลย อัพไปก่อนแล้วกัน เป็นพวกโยชิโร่มันไม่ค่อยได้ปั้น แล้วก็เข้าไปดูหน่อยแล้วกัน นี่ไงเอนชานก็เอาให้เต็มไปเลย เต็มเป๊ะพอดีเป๊ะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ อัพอ่ะ แม็กไป เต็มพอดี เอาเลยเต็มที่เต็ม แบบง่ายๆ quest เราก็อ่านตามเนี่ยเราก็เคลียร์มาเรื่อยๆทุกวันทุกวันสำหรับคนที่ชอบเกมนี้ แต่ผมก็เล่นมานานแล้วแหละจนเวล57แล้ว ส่วนไอ้เนี้ยเพื่อนผมตั้งแต่เล่นตั้งแต่วันแรกที่เล่นกับผมเลยไอ้คนเนี้ย ก็ชื่อช่องคือ Awaken Maker ก็ ไปติดตามกันได้นะเนี่ยเพื่อนมันได้คุรุมิเนี่ยคนอิจฉา โอ้โหวันเดียวเนี่ยอัพไปเวล69แล้ว เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมรีวิวเจ้าคุรุมิไล่ข่าวก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะไปขอไอดีเพื่อนมา โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ ถ้าอยากให้ ผมรีวิวคุรุมิร่างขาวก็กดไลค์ให้ถึง5ไลค์นะฮะ สำหรับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ